เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรต่อเนื่องกัน 21 วันจะทำให้เราเกิดความคุ้นเคย และคล่องและเกิดความรักในสิ่งนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเต้นลีลาศด้วยกันค่ะ ทุกๆวันไป 21 วันแล้วถ้าหากว่าชอบลีลาศรักลีลาศเราก็เต้นต่อเนื่องไปด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มจังหวะแรกจังหวะ Cha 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 ค่ะ Day ที่ 1 คนไม่เป็นก็เต้นได้นะคะ เป็น figure สำหรับ beginner สำหรับคน เพิ่งเริ่มหัดเต้นใหม่ๆนะคะสำหรับมือใหม่เต้นตามครูเสาได้เลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย และดึงเท้าขวามาชิด two three four and one two three four and two two three four and three two three four and four พอเราได้ time step 4 บาร์แล้วเราทำ basic movement อีก 4 บาร์จากที่เราชิดเท้าอยู่ดึงมาแล้วถอยหลัง two three four and one แล้วจากที่เราชิดดึงขึ้นไปข้างหน้าค่ะ two three four and two two three four and three two three four and four เราได้ Basic Movement 4 บาร์แล้ว เดี๋ยวเราจะทำนิวยอร์กนะคะ จากที่เราเคยถอยหลัง เดี๋ยวเราจะไขว้ไปข้างหน้า ให้เราหมุนตัวไปทางซ้ายก่อนนะคะ two แล้วเราก้าวขึ้นหน้า แล้วดันกลับมาค่ะ three four and one แล้วเราหมุนตัวทางขวา ก้าวเท้าซ้ายขึ้นหน้า two three four and two two three four and three two three four and four แล้วเราหมุนนะคะ two three four and one หมุนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางขวา two three four and two แล้วเท้าซ้ายที่เรายืนคือ step ของ one และดึงเท้าขวามาชิดเริ่มต้นด้วยเท้าขวาชิดค่ะ two three four and one two three four and two two three four and three two three four and four แล้วเราถอยหลังทำ basic ค่ะ ถอยเท้าขวา two Three four and one two three four and two two three four and three two three four and four แล้วเราทำนิวยอร์กอีก 4 บาร์ค่ะ two three four and one two three four and two two three four and three two three four and four เราทำ spot turn 2 บาร์นะคะ spot turn to left ก็หมุนซ้ายค่ะ two three four and one spot turn to right ก็หมุนขวาค่ะ two three four and two แล้วให้เราวนกลับมาทำ time step ใหม่นะคะ two three four and one ครูเสาทำให้ดูด้านหน้าเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพด้านหน้าด้วยนะคะ ลองฝึกตามคลิปใน day ที่ 1 ของครูเสา 4 figure นี้นะคะ ฝึกไปวันละ 1 ชั่วโมง ให้เหมือนกับที่มาเรียนกับครูเสาที่สตูดิโอหรือว่าที่โรงเรียนนะคะ เราฝึกวันละ 1 ชั่วโมง รับรองว่าทำได้ค่ะ วันที่ 1 เราฝึก 4 figure นี้นะคะ Time Step Close Basic New York และ Spot Turn ค่ะ แล้วเรามาพบกันใน day ที่ 2 จังหวะ Cha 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 ค่ะ อย่าลืมนะคะวันนี้ไปฝึก day ที่ 1 1 ชั่วโมง เราจะได้การออกกำลังกายด้วย ได้การเต้นลีลาศในจังหวะ Cha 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 สำหรับ beginner ไปด้วยค่ะ
You can get some.